สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแป๊บนึงนะครับเราโหลดแป๊บนึงนะครับเราพบกับรายการ นักแคสเกมคนเก่งแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาเล่น สอนสร้างบ้านกัน นี่เลย นี่เป็นหลังนี้เลยนะครับ จะมีรูปขึ้นหน้า แต่ก็คือเผา นี่นะครับ โอเคนะ ก่อนอื่นก่อนที่เราต้องเตรียม หินอันนี้แล้วก็บันได หินอันนี้นะครับ แล้วก็ ไม้อันนี้แล้วก็ไม้นี้ นะครับเราจำไว้นะ กระจก ใช่ แล้วก็ เดี๋ยวนี้ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เสา บ้านก่อน เป็นอะไรนี้ สามนับสร้างมา3บล็อก ส่วน3บล็อกนี่ครับ มีวันไว้3โอเคนะเดี๋ยวปรับมาเป็น ตอนกลางวันก่อน โอเค ถ้ามันมีการกระตุกก็ต้องขออภัยด้วย บางทีอันนี้อาจจะมี3 part ก็ได้นะครับ ทำไมเสียงไม่ได้ดีก็พอดีว่าไม่ค่อยสบาย นะครับ ก็วางไว้ โอเคครับหลังจากที่ได้แบบนี้แล้ว ก็จัดการปูพื้นไปเลย ปูพื้นไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนไปที่ กล้วย จะไม่ต้องใช้ช่วงมันเดือดไป แล้วก็เก็บดินเลย นะครับ ตอนที่ผมแหวกดินเสร็จแล้วกันเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถามเสร็จแล้วนะ โอเคนะครับแล้วก็ต้อง ไปขอไปดู นี่มันจะอยู่ข้างใน โอเค โอเค เข้าใจละ ตรงนี้ว่าผิดเดี๋ยวขออุด ตรงนี้ไปก่อน นะครับ แล้วก็ จัดการวางบล็อกให้เต็มเลยเดี๋ยวผมจะวางอย่างเงี้ย ให้เต็มเลยนะครับโอเคครับ แล้วก็วางบีบอย่างนี้ให้เต็มไปเลยครับ หลังจากนั้นก็เอาไม้สีน้ำตาลนะ วางปิดไว้อย่างนี้เลย มันจะได้พอดี 4 4 4 4 1 2 2ก็จะแบบนี้ โอเคนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องปิดไว้ไหม ปิดไว้นะครับ ต่อไปก็ต้องใส่กระจกนะฮะ สร้างมาแล้ว แบบนี้นะ ตรงนี้ไม่เกี่ยว ก็มาที่ผมใส่เสร็จแล้ว ต่อไปก็เอา ไม้ปิดไปอย่างนี้นะครับไม้ปิดแต่ถามว่าถ้าเกิดมีคนถามว่าทำไมถึงต้องเปิดคลิปแดกๆๆเพราะว่ามันต้องจำกัดเวลาให้อยู่ใน part เดียวไง เราบางทีอาจจะมี2 part โอเคนะครับ ต่อไปให้วางอย่างนี้นะครับ วางเป็นเสา นะครับ วางเป็นเสาครับ โอเคงั้นเราก็ไม่ทำด้านบนนะด้านล่างก่อนก็ได้ อันนี้ก็คิดเองนะครับ คิดเองบางส่วนเลยบ้านหลังเนี้ย คือคิดเองทำเองสร้างเอง อาจจะเป็นว่าถ้ามีอะไรไปตรงคนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าก็ไปดูแบบมาไปดูคนที่เขาสร้าง สอนสร้างมาใน Minecraft มา แต่ว่าไม่ได้เอาแบบนั้นมา คือมาคิดเองว่าเขาสร้างอะไรที่ยังไม่มีอ่ะ ไปดูว่า แบบสร้างทรงไหนที่เขายังไม่เคยสร้างกัน เราก็จะเอามาสร้าง ก็ได้เป็นเสารูปแบบนี้มา ครับ ต่อไปก็ต้องเอาสแลบมา โอเคตอนที่ผมเตรียมอุปกรณ์เทพทั้งเต็มหมดเลย อันนี้ก็คือต้องมีบันไดแล้วก็สแลบไม้สีอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราสีขาวจะสวย นะครับ แล้วก็ เอานี้มาวางปิดไว้สองบล็อก นะครับ แล้วก็ เอาอันนี้มาวางแปะไว้สองอัน นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำ กันเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆนะ แนวเป็นแบบนี้ นี่เนี่ย ก็วางเป็นแบบนี้ ไปเลยนี่ กลับมาตัวที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับ นี่ไง ก็ทำแบบนี้นี่ ก็เขาโครงใช่ไหม โอเคนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ วางอย่างนี้อย่างนี้นะ <coughs> มันมีเสียงอันนี้แบบนี้ไปก็ขออภัยด้วย ไม่ค่อยสบาย เจ็บคอนิดหน่อย นี่นะครับ เราก็จะเป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวพูดตรงนี้นะอาทิตย์10 นาทีพอนะครับ เดี๋ยวก็มันเพิ่มขึ้นเป็น13 นาทีทันที โอเคนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ อาจจะขอดูก่อน จำไม่ได้ โอเคนะครับ ต่อไปก็เอาไม้เนี้ย วางปิดไปเลย โอเคนะปิดไปอย่างเงี้ยนะ เป็นรูเล็กๆใหญ่ๆก็ปิดไปให้หมด นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ใช้สลับ สีขาวอันนี้ครับ ปิดไปเลย เนี่ยปิดเหมือนอันนู้นน่ะ ปิดให้รอบอย่างเงี้ย ปิดให้รอบไปเลยแล้วก็มาตรงที่ปิดแล้วนะโอเคนะครับแล้วก็ ปูกันเลยแบบนี้นะปูให้รอบเลยเหมือนอันนู้นนะครับเดี๋ยวปูกันเสร็จ กลับมาคือถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยพอดีว่า มันกลับมาแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ เอาบล็อกอันนี้มานั่นเอง แต่ตอนบิด ครับ ทุบตรงนี้ออก เพื่อป้องกันไฟไหม้ นะครับ
หลงไปพวกของเขาเรียกอะไรอ่ะ
ปิดแบบนี้ครับ
แข่งกันอ่ะ
โอเคนะครับ
โทรศัพท์นี่ มันใหม่หมดเลยแต่มันหน้านี้มันจะไม่ค่อยกรอบหนูต้องเลือก
เออเป็นไรอ่ะ
หนูคัดทิ้งเยอะแยะเอามันร้อน
นั่นน่ะเดี๋ยววันนั้นทิ้งไปมันอ่อนหมดนี่โยนทิ้งไปเลย เอาเหรอไม่รู้อ่ะพี่ทิ้งไปเลย2 ถุง
นี่นะครับก็ใส่ไปตรงนี้ ไปดูบ้านอื่นเขาเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ไปไหมหรือเปล่านะแต่ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจำได้แล้ว ครับเอาอันนี้ปิดไปตรงนี้นะครับ
หมดมันหมดแล้วก็พอเหลือเข้าตู้เย็นแล้วเดี๋ยวมันก็แข็งเวลากินก็ค่อยกิน ออกจากตู้เย็นแล้วกินเลยนะแล้วเหลือก็โยนเข้าไปใหม่
นะครับ นี่ ครับวันนี้เราก็ ถ้ามีอะไรเราก็ขออภัยด้วยอันนี้ก็ทักมาเผาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ตบแกงกันเอาเองเลยนะครับเดี๋ยวชอบ ตกแต่งกันเอาเองครับ จะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ